ผมชอบแบบ มันไม่เหมือนกับรายการอื่นดีนะรถผ่าน 4-5 คันแล้วไม่มีใครจำเราได้เลย
เราใส่แว่นไงคนจำไม่ได้หรอกเนี่ยเราคุณต้องถอดให้ดู
เร็วกว่าเดิมอีกเฮ้ยนี่คนดูชะลอก่อนชะลอ
เรียกเขาทำไมอะ
จะให้เขาบอกว่ามีรายการใหม่ รายการนี่คือมนุษย์ค้างคืนมนุษย์ค้างคืนคือการเดินทางไปเพื่อจะไปค้างคืนกับใครบางคน
ครับ
ที่บางที่
ครับ
หมอนบางใบอย่างนี้ไปลองใช้ชีวิตกับเขาดูว่าสถานที่ที่เขาอยู่นั้นน่ะมันยอดเยี่ยมยังไง
ผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าผมอยู่กับเมียผมได้ผมอยู่กับใครก็ได้
ถือว่าเปิดได้ดีนี่คือ character คุณ
นอนเลยนอนนู่นเลย
นอนไปเลย
แต่นอนคนเดียวนะนอนคนเดียวไม่ได้ว่ามีอะไรเข้าห้องก็ถ่ายเสร็จก็เข้าห้องแล้วก็นอน
เลี้ยวไปเองนะเมื่อกี้ <laughs> ช่วยไม่ได้นะแต่วันนี้เริ่มต้นที่ไหนครับลำปาง
ครับผม
เมืองแห่งมิตรภาพ แล้วนี้พาพี่โจ๊กมากินก่อนเลยป้อก๋วยจั๊บนี่ขายมาตั้งแต่รถไม้ยังไม่เกิด
ร้านนี้ตอนแรกเนี่ยไม่มีชื่อแล้วมีแบบว่าผู้ชายคนหนึ่งอุ้มลูกมาว่าเอ๊ะกินอะไรดีเช้านี้แล้วเด็กก็ชี้ป้อก๋วยจั๊บป้อ
อ๋อ เฮ้ยไม่เคยรู้เลยจริงไหมครับพี่
ก็ไม่ควรเชื่อก็ไม่ควรเชื่อ แล้วไปดูกันว่าวันนี้จะสนุกขนาดไหน
นี่เราอยู่ที่บ้านดงแม่อางจังหวัดลำปาง
ครับ
นัดพี่บุญชูไว้วันนี้
โอ้หลายภาคเลยวันนี้บุญชู
พุทธสระอูยาว
นัดพี่บุญชูเนี่ยพี่บุญชูเนี่ยเขา เป็นใคร
ๆพี่บุญชูนี่เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แม่อางเลย
ระยะทาง5 กิโลจากหมู่บ้านเข้าสวนเดี๋ยวลุยกัน
5 กิโล5 กิโลมอไซค์นี่ไกลไหมวะ
ไม่ไกลแค่น่าจะกระพือกระพือนิดนึง
โอเค
แหมวันนี้เซ็ตผมด้วย โจ๊กเพื่อนเลิฟ วิวหลักล้าน
สุดยอด
วิวหลักล้านแต่เอางี้เคลียร์กันก่อนนะนัดพี่บุญชูไว้ใช่ไหม
ครับ
ผมว่าเราเลยมันต้องถึงก่อนอ่างสิอันนี้มันสุดทางแล้ว5 โลเนี่ยคือเราก็ตามหลักกิโลมาเรื่อย
ไปต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ไปต่อก็คือขับลงน้ำแล้วตอนนี้
ใช่
ใช่เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับถึงจะสุดทางหรือว่าเลยเดี๋ยวว่ากันนะตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับผมกับตาโจ๊กเนี่ยเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยเป็นอ่างเก็บน้ำที่ทางกรมชลประทานเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับเพื่อประโยชน์แก่ชาวบ้านดงแม่อางเป็นอ่างเก็บน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านบริเวณนี้เลยนะเพราะว่าก่อนที่จะมีอ่างเก็บน้ำนี่เนี่ยแถวนี้แล้งนะมีความค่อนข้างลำบากเลยจะปลูกพืชจะทำการเกษตรใดๆเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ช่วงฝนแล้งเนี่ยไม่ต้องนึกเลยว่าลำบากขนาดไหน
นะพอมีแล้วเนี่ยมันก็มีความชุ่มฉ่ำเกิดขึ้นเหมือนที่เราขับมา5 กิโลจะเห็นว่าเขียวขจีเลย
เขียว เหมือนระบายสีอ่ะ
เขียวเหมือนเดสก์ท็อปของ Windows XP เลยเป็นแบบเนินเขาแบบนั้นคือเลยไม่เป็นไรคือทางเราเนี่ยได้ประสานกับลูกพี่บุญชูไว้แล้วชื่อพี่ตาลพี่ตาลบอกว่าถ้าเกิดน้องๆถ้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าขับตามทางแล้วหลงชี้นิ้วขึ้นฟ้าแล้วพี่ตาลจะได้ยิน
จริง จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่ตาลจะปรากฏตัว
ลองดิ พี่ตาล
พี่ตาลพี่แป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ได้จริงเหรอ
จริงจริง
พี่ตาลครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ทำเป็นเล่น
ที่นี่เขาไม่ต้องใช้สัญญาณโทรศัพท์ก็ชี้เอา
พี่ว่านพี่โจ๊กเลยแล้วค่ะ
โอ้โหเป็นไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตาล
นั่นคือพี่ตาลใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เลยมาไกลไหมถามก่อน
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะเนี่ยขับลงไปนี้อยู่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ไม่เห็นมีป้ายว่าบ้านตาบุญชูทางนี้ไม่มี
ค่ะยังค่ะยังไม่ได้ทำค่ะ
ผมก็เลยมาถึงตรงอ่างนี่เลยครับ
ค่ะดีแล้วค่ะจะได้มาดูอ่างด้วยค่ะว่าอ่างบ้านเราสวยแค่ไหน
เออสวยจริงสวยจริง
ค่ะ
สวยกว่าอ่างที่เคยไปไหม
ฮะ
ไม่หมายถึงอ่างเก็บน้ำที่เคยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วงั้นแล้วพี่ตาลพาไปเลยไหม
ได้
ค่ะ
โอเค
เขาบอกว่าที่นี่หลากหลายเหลือเกินแค่มองด้วยตาเปล่าไม่ใช่แค่มีข้าวโพดอย่างเดียวอีลุงตุงนางไปหมดจริงหรือไม่ที่เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้คือแห้งแล้งกว่านี้มากๆครับ
ค่ะ
ครับ
ขนาดไหนคุณพ่อพี่ตาลเล่าให้ฟังหน่อย
แห้งแล้งที่สุดเลยครับ
ที่สุดเลย
ครับ
ปลูกอะไรก็ไม่ได้อย่างนี้เหรอครับ
ครับปลูกแค่ข้าวโพดอย่างเดียวครับ
อ๋อเมื่อก่อนได้ข้าวโพดอย่างเดียว
ไม่มีน้ำนะ
ครับไม่น้ำไม่มีครับ
แล้วพอเรามีอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำเราก็ปลูกพืชเสริมขึ้นมาครับ
ก็คือเท่ากับว่ามันมีน้ำใช้ตลอดปีถูกไหมฮะ
น้ำใช้ ครับ
ก็ที่นี่นะคะเราก็มีทั้งพริกตะไคร้ข่ามีใบกะเพรามีถั่วอะไรผักสวนครัวเรามีครบ
หิวไม่ต้องออกไปซื้อ
เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆและก็สดตลอด
เอาดิ
มีแมงปอนี่เอามาทอดกินเลยบ้างวะ
มาเอาไปทอดทำไมไม่ใช่ทำไมมันไม่วอร์มเสียง
มี
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออาศัยสักหนึ่งคืนนะครับมนุษย์ค้างคืนวันนี้ค้างบ้านคุณพ่อบุญชูไปเลย
ครับวันนี้เราก็เป็นลูกมือเขาอยู่แล้ว
ใช่
ดำนา
เอาลองดูก็ได้นะเพราะว่านี่คือช่วงดำนาพอดี
ครับ ครับ
เอาสิเอาดำนา เอาสวัสดีคุณครูสวัสดีคุณครูอันนี้คือ ต้นกล้าเนาะเราจับให้มันถึงประมาณโคนๆถูกไหมฮะเพราะว่าเวลาเราปักเนี่ยเขาจะได้ไม่หักถูกไหม ใช่ผมโตมาอย่างนี้เลยของผมนี่ต้องวิ่งเลนไหนครับต้องวิ่ง อ๋อถอยหลังแล้วก็
ถอยหลัง
อ้าวร้องไม่ร้องไม่รู้พอดีนี่มับเขาให้
จับแบบนี้
ครับ
เห็นไหม
จับแบบนี้
จับแบบนี้
ชุบนี่
อย่างนี้
อ๋อกำอย่างนี้กำอย่างนี้แล้วก็อ๋อเราใช้นิ้วโป้งนี่เป็นตัวนำร่องนะโอ้เหมือนจะตรงนะแต่พอเงยขึ้นมาดูเบี้ยวเชียวไม่ง่ายนะครับ
ยากมากครับโทนเสื้อยากมากครับผม
มันต้องใช้ความอดทนและต้องใจเย็นด้วยนะ
ตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับ
สวยอยู่นะเนี่ยเอาไปเล่นไปโอ้
ยากไหมกว่าข้าวได้เป็นเม็ดอะลูก
ยากเลย
กว่าจะได้กินกันเนาะ
ยากเลยอะกว่าจะได้กินเนี่ยชาวนา พอไหม
ลุงให้ผมสอนไหมล่ะ ไม่ต้องไปออกกำลังกายไม่ต้องไปยิมอะไรนะจงทำงานให้เต็มที่
ใช่
คุณจะได้ออกกำลังกายนี่คือลีนแบบธรรมชาติเห็นไหมอุ้ยเผลอแป๊บเดียวยายนำไปอีก2แนวแล้ว นี่คือฝีมือของเราที่เราเหนื่อยมันยังไม่ได้เศษ1ส่วน36
ตอนมองมุมแคบมันรู้สึกเยอะมากเลยนะ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ดีว่ะนะพ่อผมปัก
เยอะเยอะ
งี้ปุ๊บเฮ้ยพวกเราทำได้ว่ะ
ลองหันไปดู
พอขึ้นมามองภาพกว้างปุ๊บคือแบบพวกมึงภูมิใจกันกับเรื่องแค่นี้เหรอ
ได้น้อยมาก
ใช่นี่คือถ้าจะทำทั้งหมดนี่ทั้งวันนะ
ใช่นี่แต่เราได้โลโก้แล้วนะเนี่ยว่าเรามาทำงานที่นี่
คุณเบอร์อะไร
เบอร์5 หรือเปล่า
ผมเบอร์5
ต้องมีโลโก้นะถ้าทำงานที่นี่แต่ชุดกูไม่พอดีเนี่ยเวลาปักอยู่อ่ะเหมือนอ่อยคุณป้าตลอดเวลา
เซ็กซี่เหรอและอีกวิธีหนึ่งคืออะไรครับคุณพ่อ
วิธีหยอดครับ
หยอดก็คือใช้ข้าวเปลือกนี่แหละฮะ
หยอด ข้าวเปลือกครับ
อ๋อ
นี่เพื่อนผมชอบหยอดประจำอยู่แล้ว
ใช่ตอนพ่อกับไปจีบแม่ก็หยอดอะไรเนี่ย
เฮ้ย ลุงเชิญ
ช็อตอะ
ลุงเชิญ
โอ้นี่น้ำเขาใสจริงๆเลยนะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะห้วยเหรอหรืออะไร
ครับลำห้วยครับ
ลำห้วย
ลำห้วยแม่อางครับ
ลำห้วยแม่อาง
ซึ่งที่คือพ่อแม่พี่น้องแถวนี้เนี่ยเขาก็ใช้งานจริงๆนะ
ครับ
ก็คือจะอาบจะซักผ้าจะอะไรก็ว่าไปนะตรงนี้ถือว่าเป็นน้ำสะอาด
สะอาด
เมื่อตอนมาเนี่ยผมเลยไปที่ตรงข้างบนสุดตรงอ่างเก็บน้ำนี่ก็คือน้ำอ่างเก็บน้ำไหลลง
น้ำ
ไหลมาเนี่ย
มาทางนี้
ครับ
แล้วก็ไปต่อ
ต่อไป
ไปถึงชาวบ้านโอ้ครับ
ถึงบ้านละ
นี่
อ๋อพอดีเลยมารดน้ำดำหัว มื้อเย็นวันนี้เมนูอะไรดีพี่โจ๊กเพราะว่าตอนมาเนี่ยพ่อบุญชูกับพี่ตาลบอกแล้วว่าสวนตรงนี้มีทุกอย่าง
ไม่ต้องไปไหนเลย
ไม่ต้องไปไหน
ผมมาเนี่ยกะเพราแน่นอน
แล้วทำธรรมดาไม่ได้ต้องมีผู้ท้าชิง
เอ้ยมาดิอยากแพ้เข้ามา
มีไหมในนี้มีไหมที่แบบว่า
อยากแพ้ก็เข้ามา
ทำกับข้าวอร่อยอร่อยวัดกะเพรากับเพื่อนผมหน่อย
มา
แม่จันสี
เอ้า
สวัสดีค่
เอ้า
ค
ะ
นเดียวกันกัน
คนเดียวกับที่แปะเบอร์5นี่อ๋อจากแม่จัน
คนเดียวกัน
อ๋อ
สีที่ดำนากับเราเมื่อกี้เป็นแม่จันสวยแล้วนะนี่
ใช่
เรื่องอาหาร
เมนูไหนที่ทำแล้วมั่นใจที่สุดอร่อยที่สุดเลยครับ
ทำเป็นทุกอย่างนะแต่วันนี้ขอเป็นต้มยำไก่บ้านนะคะน้ำใสค่ะ
นี่ ต้มยำไก่บ้านน้ำใสแล้วกรรมการต้องมีตัวกลางนะในการตัดสินเอาคนที่ยุติธรรมที่สุด
น้ำใส คนนั้นก็คือ
คุณบุญชูครับ อุ้ย โทษทีครับ จังหวะดีมากเลยวันนี้พ่อบุญชูเป็นกรรมการให้หน่อยนะว่าเมนูกะเพราไก่บ้านของพี่โจ๊กกับต้มยำไก่บ้านน้ำใสใครจะเข้าวินนะใครชนะนะเราไปเก็บวัตถุดิบไปเก็บวัตถุดิบกันดีกว่าแล้ว
ไปเด็ด ไปเก็บวัตถุดิบ
โอเค
ทำกันเลย
การเด็ดใบกะเพราที่ดีเอาที่มีดอก เล็กๆแบบนี้เราจะได้กลิ่นหอม
พอแล้ว
นี่พอแล้วครับพอแล้วครับนี่ไข่ไก่จากเล้านะครับ ได้ feel มากได้
สมบูรณ์จริงๆเลยนะเดินแบบเดียว5
feel มาก
นาทีได้ทุกอย่างเลยเหมือนไปฟู้ดแลนด์ ลำปางวลคำวันนี้ขอเสนอคำว่าแปม
แปม <laughs>
แปมคืออะไรครับ
ไฟแช็ก
ออฟไฟแช็ก ดูรายการได้ประโยชน์กันด้วยนะครับเอา
มีอีกอันนึงเหรอไฟแช็กไหมหนึ่งอัน
ฮะ เนี่ยแปมเดียวใช้กันได้
แป๊บเดียวแบ่งกันแบ่งกัน
ใช้กันได้อ๋อโอเคนะกันนะ
เราแข่งกันแบบชิวๆไม่มีรางวัล
จริงจังนะจริงจังนี่
จะไม่ให้ใช้แปมร่วมกันด้วย
ก่อไฟก็แพ้แล้วนะครับ
ก่อไฟ
เอาละเอาละโจ๊ก
โอเคผมเริ่มทำพริกน้ำปลาเลยดีกว่า
เดี๋ยวดิ
เอาเลย
ไม่ เดี๋ยวดิแล้วไฟอ่ะ
ฮะ
ไฟอ่ะ
เนี่ยมีคนทำมาเนี่ย
อ๋อโอเค
<laughs>
ใช่นี่แหละเหตุผลที่คนเราควรอยู่ด้วยกัน
กูล้อเนื้อไก่ไม่เป็นนะเนี่ย
จะกลัวอะไรเพื่อนพี่ตาลรออยู่
พี่ตาลเอาเนื้อไก่มาให้ผมสับนะ
<laughs>
โกงทุกอย่างเลยกู
ปกติแม่สีเวลามีงานมีอะไรแม่สีเป็นคนทำอาหารเหรอ
ค่ะ
ไอ้โจ๊กยอมเถอะทั้งนั้นนะ ไปแล้วครับเขาไปแล้วครับไปที่ station แล้วครับ
เครื่องลงแล้วนะ เครื่องต้มยำลงแล้วนะ
ยำไปไม่รอเพื่อนแล้วครับไปแล้วฮะ แม่สีครับวันนี้ไก่ส่วนที่จะใช้เนี่ยจะใช้ส่วนไหนครับ
ไก่ส่วนค่ะทุกส่วนค่ะยกเว้นหัวกับตีน
ทุกส่วนเลยนะ หัวกับตีนไม่เอาอ๋อคอก็กินได้
คอก็กินได้เนื้อมัน
โอ้ไฟเราดับไฟเราดับเป็นไปได้ยังไง
เรามีทีมไฟเดี๋ยวทีมไฟเข้าโจ๊กไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมไฟเข้าป๋าครับป๋าดูแลหน่อยก็คือตอนนี้เปลี่ยนประเภทการแข่งนะครับเป็นประเภทเดี่ยวกับประเภททีมแข่งกันแล้วนะ เอาทีมไก่ทีมไฟเข้าคุณเป็น head chef คุณรอผัดอย่างเดียวส่วนคุณไม่มีทีมคุณทำคนเดียวนะพี่เส
โอเค
โอเคฮะ เอาชิบหายไข่เคยลนหมดโอเคเอาทีมไข่เข้าโอเค
ช่วยประคองไข่ผมให้ด้วยนะครับ
ได้
อันนี้อายิโนโมโตะป่ะ
นี่น้ำตาลนี่
นี่
อายิโนโมโตะนี่เฮ้ยนี่เกลือ
อิโนโมโตะ
นี่ไหมไม่ใช่เหรอครับ
อันนั้นรสดี
อันนี้รสดีอันนี้รสแย่มึงเลือกใส่เอา อ๋อนี่พี่โจเขามีตวงตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่าผัดแบบสวยๆนะ
ไปงั้นเราเอาเลยเราไป ดี
แว่นไหมครับ
เป็นไง
โอ้โหยากจังว่าชีวิตผมเอาไก่ลงเลย
น้ำมัน
กระเทียมยังไม่หอมเลยไก่ลงแล้วรีบจังเลย
เอาแล้วเอาแล้วนี่คือเจอลูกประสบการณ์นะครับเหมือนมึงกำลังต่อยกับปลาเกียวอะยังไงมึงชนะยาก
เออว่ะ หม้อมันร้อนยากเนาะ
ไก่ลงแล้วนะคะไก่ลงแล้วนะคะ
ร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แขนกูร้อนมากเลยตอนนี้ โอ้ยไฟแรงแล้วทางนู้นกะเพราหม้อกะเพราหม้อ เอาทีวะ นี่พี่โจเขาชั่งวัดตวงไว้แล้วนะครับ
โจ๊ก นั้นเศร้าว่ะ เสียน้ำตามากเลยวันนี้ น่ากินเชียร์
นั่นอะไร
นั่นอะไร หันไปมองแล้วถามว่านั่นอะไรความวุ่นวายที่คุณกำลังกระทำอยู่ นั่นอะไรกะเพราควรจะเป็นเมนูง่ายๆไม่ใช่หรือ แล้วเราปรุงอะไรครับมะนาวอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวก็มะนาวลืมมะนาว
อุ้ยวันไปบอกทำไมเขาลืมใส่มะนาวแล้ว เขาบอกมะนาวมะนาว
ลืมมะนาวมะนาว
คนทำต้มยำอะไรลืมมะนาว
ขั้นตอนสุดท้ายที่รอคอยนะฮะแล้วก็ใส่ใบกะเพรา
โอ้
เราเก็บทั้งหมดลงมาไม่อั้นครับไม่อั้น
ไม่อั้นไม่อั้น
โอ้ แซ่บหลาย
ทำไมเสียงเราดูไม่ได้ว่าของเขาแซ่บจริงๆดูดีพี่โจ๊กดูดีมากดูดีมาก
<laughs>
เดี๋ยวเรามาชิมกันแต่ว่าตอนนี้กรรมการจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเพราะว่ากรรมการพ่อบุญชูเนี่ย
ไปไหนแล้วครับ
คือเมื่อกี้ท่านบอกว่าจะไปพักสายตาพอพักปุ๊บรู้สึกดีหลับก็เลยอย่าไปปลุกดีกว่าเพราะว่าตื่นเช้าเดี๋ยวมาดูสวนดูอะไรหลายอย่างก็เลยส่งตัวแทนที่วันนี้ดูแลเรามาทั้งวันแล้วฉะนั้นเอาให้จบรายการนะพี่ตาลนะแล้วพอพี่โจ๊กผัดเสร็จนะกระทะมาจากไหนไม่รู้ ถามแล้วนะตอนแรกทีมงานถามแล้วว่ามีกระทะไหม แล้วพอพี่โจ๊กผัดเสร็จจัดใส่จานปุ๊บแม่สีดึงกระทะออกจากข้างหลัง ซ่อนไว้เป็นกัปตันอเมริกาเลยเอ้าเราชิมกันดีกว่านี่อาหารต้องกินร้อนๆเอาทานด้วยกันครับทานด้วยกัน
ของแม่สีก่อนเลย
เอางั้นแม่สีลองนี่ก่อนลองกะเพราก่อน
ไม่ต้องแข่งแล้ว
เหรอจริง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 เหรอ
หอมเหลือเกิน
เขาใส่ไม่ใช่แค่มะนาวนะมีส้มปล่อยด้วยนะ
มีส้มปล่อยด้วย
เขามีกลิ่นเขาอะ
โอ้โห
เขามีกลิ่นอะไรของเขาอะ
โอ้โห แบบว่ากลิ่นสมุนไพรอะไรมันขึ้นมาเต็มหมดนะ
ค่ะ
เป็นกลางเป็นกลาง
ผัดกะเพราก็อร่อย
อืมค่ะ
นี่แม่สีพี่ตาลไม่ได้ชมใครง่ายๆนะแต่ไม่ตักเพิ่มนะเห็นไหม
<laughs> กะเพราเค็มไปหน่อย
คือเราไม่ต้องทำพริกน้ำปลาแล้วไงเผื่อ พริกน้ำปลา
ใช่คิดดีคิดดีแต่พอคลุกปุ๊บมันจะพอดีนะ
แล้ว
ค่ะ
คลุกกับข้าวอ่ะ
เอาพี่ตาลชอบเมนูไหนมากกว่ากันครับ
ตอบยังไงดี
ไม่ต้องเกรงใจแล้ว
มันก็อร่อยคนละแบบอะค่ะ
ใช่นี่โอ้โหนี่ไง
ค่ะ
คนละแบบกัน
รสชาติมันก็แตกต่างกันด้วยถ้าเราทำต้มยำทั้งคู่เนี่ยคือเราจะตัดสินได้
ใช่ อ๋อใช่แต่นี่มันอาหารคนละประเภท
ใช่ไหม ใช่อันนี้ก็คือกลางๆเราขอให้เสมอดีกว่าค่ะ
ว่าแล้วต้องจบแบบ happy ending โอ้จับมือเป็นมิตรภาพที่ดี ครับผมและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุข
ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวัตถุดิบทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่
ค่ะแล้วเป็นธรรมชาติ
ถูกต้อง
จะเมนูอะไรก็ช่างครับที่นี่สามารถปลูกสามารถสร้างขึ้นมาได้เองด้วยฝีมือของชาวบ้านที่นี่เลย
ใช่
กูว่ามึงหิวเอาจริงๆวันนี้พี่ตาลผมถามก่อนเลยความสุขเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่เขามีความสุขกันยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
อยู่แบบสบายสบายเนาะไม่มีอะไรมากมายเรียบง่ายมีอะไรเราก็เก็บกินตามธรรมชาติ
ก็เรียบง่ายแต่มีความสุข
ครับ
enjoy ได้
ครับผม
ถามแม่ศรีดีกว่าเนื่องจากอยู่มานานกว่าจากเมื่อก่อนที่มันแล้งที่บอกว่าแล้งอะไรก็ตามเนี่ยพอถึงปัจจุบันที่มันโหสดชื่นแบบนี้ความสุขมันเปลี่ยนไปไหมมันดีขึ้นยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ดีขึ้นเยอะ
เยอะเลยนะ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่าแต่ไม่มีน้ำแต่ตอนนี้เรามีอ่างเขาก็ระบายน้ำมาให้เราเราก็โอเคมีน้ำใช้มีอะไรเงี้ย
ครับผมเพราะปลูกกันได้ตลอดปี
เพราะปลูกได้
ขอบคุณมากๆที่ดูแลพวกเรานะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราเห็นประโยชน์มากมายของอ่างเก็บน้ำแม่อางนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริแม้ว่าที่นี่ไม่ได้มีระบบท่อส่งน้ำนะแต่ก็ใช้วิธีปล่อยน้ำจากอ่างมาตามลำน้ำแม่อางก็ไหลลงมาเหมือนที่เราไปอาบน้ำ
จากลำห้วย
ใช่ใช่ใช่
ไปล้างหน้าล้างตาตรงนั้นนะเขาเรียกว่าลำห้วยเนาะ
ค่ะ
ลำห้วยแม่อางนะครับก็ปล่อยไหลลงมาให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์กันอุ้ยลำไยก็มาอีกแล้วนะ
เห็นไหมเห็นไหมผลผลิตเห็นไหมผลผลิต
ทำให้ใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยพอเราปล่อยน้ำลงมาให้ใช้กันได้ทั่วถึงนะครับชาวบ้านชาวไร่ชาวสวนที่นี่ก็ได้ปลูกพืชผลตามที่ต้องการไม่ต้องรอหน้าฝนนะไม่ต้องรอฤดูกาลปลูกได้ทั้งปีสามารถแบ่งปันกันไปใช้อุปโภคบริโภคได้ถึง 1,100 ครัวเรือน
ใช่ครับถ้าคิดเป็นประชากรเท่าไหร่
คิด กี่คน
4,000
เฮ้ยคำนวณเร็ว
ได้ครับผม
นี่คนฉลาดมีพื้นที่ที่รับประโยชน์นะครับถึง 4,000 ไร่ครับโอ
โอ้โห้
ยแจ๋วเลย ลำไยที่นี่มีเม็ดด้วย
เอา
ถ้าไม่มีเม็ดก็ไม่ใช่ลำไยสิคะ
ครับผมน่าจะเป็นลำธาร
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้ใช้ได้
ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนครับขอบคุณมากๆเลยนะแต่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ว่ายังไม่หนีไปไหนต้องอาศัยนอนนอนนี่
นี่เนี่ยคืนแรกของเราเพราะนี่เป็น EP แรกของเรา
ใช่ แล้วบอกคนดูไว้ก่อนเลยนะนี่ EP 1 ยังสนุกสนานดุเดือดขนาดนี้นะอีก
ครับ
11 12 13 EP
จะขนาดไหน
โอ้โหบันเทิง บันเทิง
เดี๋ยวมาดูติดตามกัน
เดี๋ยวว่ากันไปแล้วพักผ่อนเหนื่อยล้าเหลือเกินวันนี้ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ
ค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเย
ะ
เจอกันเจอกัน้ กินข้าวต่ออร่อย